รู้หรือไม่ TikTok Shop จะเริ่มเก็บค่าธรรมเนียม สิบห้า สิงหาคมนี้ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ไปดูด้วยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบูบีที่เดอะกราฟอีกแล้วนะคะ หลายๆคนอาจจะได้ยินข่าวมาแล้วนะคะสำหรับ TikTok Shop ที่จะเริ่มมีเก็บค่าธรรมเนียมเนาะ วันนี้บีจะพาไปคำนวณแบบละเอียดเลยนะคะสำหรับฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายเองเนาะว่า TikTok Shop เนี่ยเขาเก็บเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูด้วยกันเลยค่ะ
โอเคค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาดูค่าธรรมเนียมกันที่ TikTok Shop นะทุกคน ก็หลักๆคือให้เราเข้าใจง่ายๆเลยว่าการเก็บค่าธรรมเนียมเนี่ยจะมีทั้งฝั่งผู้ซื้อและผู้ขายเองนะคะ โดยที่จะมี detail อย่างชัดเจน ซึ่ง TikTok Shop เขาก็อธิบายแบบละเอียดเลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูหน้านี้กันนะคะ เข้ามาที่ตรงนี้นะคะ TikTok Shop Seller University นะคะ หรือใครที่อยากรู้ก็ search Google ได้เลยนะ ทุกคนก็จะมาปรากฏหน้านี้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวบีจะอธิบายง่ายๆ ทุกคนเข้าใจนะคะ TikTok Shop เขาบอกว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายนะคะสำหรับค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อและคำสั่งซื้อขนาดเล็กตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาเวลาเที่ยงคืนนะคะ ณ เวลาประเทศไทยเป็นต้นไปเนาะ โอเค เราจะมาดูที่เขาอธิบายกันนะคะว่าค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะคืออะไรบ้างเนี่ยค่ะ เขาก็จะอธิบายอย่างชัดเจนนะว่าค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อเท่ากับยอดรวมของสินค้านะคะ ก่อนส่วนลดลบส่วนลดจากผู้ขายส่วนลดจาก TikTok Shop นะคะ แล้วก็เงินคืนลูกค้ากรณีมีการคืนของเนาะ แล้วก็ค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กคูณค่าธรรมเนียม ซึ่งค่าธรรมเนียม TikTok อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ และขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า บาท ตรงนี้คืออะไร สมมุติว่านะคะ เราขายสินค้าอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท ค่าธรรมเนียมสำหรับฝั่งผู้ขายเองที่ต้องโดนหักคือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สาม บาทใช่ไหมคะ แต่ว่า TikTok Shop เขาก็ตีเป็น ห้า บาทไปเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเราไม่อยากเสีย ห้า บาทตรงนี้นะ แทนที่จะเสีย สาม บาทใช่ไหมคะ เราต้องขายสินค้าในราคาขั้นต่ำประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าไม่ถึงนะคะ เราก็จะต้องปัดเศษให้กับ TikTok ไปค่ะ ก็คือขั้นต่ำเขาคิดที่ ห้า บาทนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของผู้ขายเองใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะยอดเท่าไหร่นะ เราจะต้องโดนหักอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ห้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้างล่างให้ทุกคนดูอย่างชัดเจนนะคะ จะได้ไม่งงเนาะ ทีนี้มาดูในส่วนของที่สองก็คือเรื่องของค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กนะคะ อันนี้ก็คือเขากำหนดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เป็นการเก็บจากผู้ซื้อนะคะ ถ้าผู้ซื้อซื้อสินค้าไม่ถึง หนึ่งร้อย บาท เขาก็จะบังคับให้เราจ่ายจนถึง หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าสมมุติเราซื้อสินค้าเกิน หนึ่งร้อย บาท เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะ ตรงนี้คืออะไรนะคะนี่เขาจะบอกว่ากรณีที่ยอดรวมคำสั่งซื้อมากเกินกว่า หนึ่งร้อย บาท จะไม่มีค่าธรรมเนียมเรียกเก็บคำสั่งซื้อขนาดเล็กนะคะ แต่ถ้ายอดรวมคำสั่งซื้อของเราเองนะ ในฝั่งผู้ซื้อเองเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็จะมีกฎของเขานะ คือจะเป็นส่วนที่เขาคิดนะคะ ยังไงก็ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาทอยู่ดีนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันตรงนี้นะคะ เขาก็คำนวณให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะคะว่า ธรรมเนียมที่เขาจะเก็บเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะตัวอย่างแรกนะคะนี่เป็นฝั่งของผู้ขายเองสมมติสินค้าของเราอยู่ที่ สี่พัน บาทใช่ไหมคะเราให้ส่วนลดลูกค้าห้าร้อยบาทนะส่วนลดจาก TikTok Shop หกร้อยบาทนะคะตัวนี้จะไม่มีคำสั่งซื้อขนาดเล็กเพราะว่าสินค้าราคา สี่พัน เนาะไม่งงกันนะยอดรวมของผู้ซื้อก็คือที่ผู้ซื้อจ่ายให้เราอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะตัวนี้ TikTok Shop ก็จะไปคำนวณอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือแปดสิบเจ็ดบาทนั่นเองนะคะดังนั้นก็คือว่าเราเองนะจะมีรายได้ที่หักทั้งหมดแล้วนะคะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบสาม บาทใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เรานะคะจะได้เท่าไหร่และโดนหักเท่าไหร่นะคะอ่ะไม่งงกันนะทุกคนนี่ก็จะเป็นคำสั่งซื้อปกตินะคะที่สินค้าราคาปกติเลยนะคะทีนี้มาดู part ที่สองกันบ้างในในส่วนของคำสั่งซื้อขนาดเล็กนะคะก็จะมีอยู่สอง part คือเกินหนึ่งร้อยบาทกับน้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทก็จะเป็นฝั่งของผู้ซื้อใช่ไหมคะเช่นสินค้าก่อนหักส่วนลดเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะมีส่วนลดห้าบาทนะส่วนลดจาก TikTok Shop สามบาทนะคะยอดรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสองบาทนะก็คือว่าค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อเนี่ยก็จะคิดเป็นห้าบาทเลยนะทุกคนคือเขาจะปัดขึ้นนะคะเนี่ยเหมือนที่พี่บอกใช่ไหมคะว่าถ้าเราไม่อยากแบบเสียส่วนตรงนี้ให้กับ TikTok สินค้าของเราเนี่ยอย่างน้อยราคาต้องหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทขึ้นไปนะคะทุกคนประมาณนี้นะเนี่ยค่ะเขาก็จะเก็บห้าบาทใช่ไหมคะนี่คือรายได้รวมของผู้ขายก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเพราะโดนหักไปห้าบาทใช่ไหมคะส่วนของผู้ซื้อเองถ้าเขาซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมของคำสั่งซื้อขนาดเล็กนะคะแต่ถ้าเขาซื้อสินค้าไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะเช่นสินค้านะคะซื้อในราคาแปดสิบบาทนะคะได้รับส่วนลดอีกห้าบาทส่วนลดจาก TikTok Shop อีกสามบาทนะคะซึ่งก็จะมีค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อขนาดเล็กอยู่ที่ยี่สิบแปดบาทยี่สิบแปดบาทตรงนี้มาจากอะไรบ้างตรงนี้เลยค่ะเขาก็จะบอกว่าค่าคำสั่งซื้อขนาดเล็กไปยังผู้ซื้อนะคะหนึ่งร้อยลบแปดสิบลบห้าลบสามเท่ากับยี่สิบแปดบาทนี่คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองในฐานะผู้ซื้อเนี่ยยังไงก็ต้องซื้อเกินหนึ่งร้อยบาทอยู่ดีนะคะไม่งั้นเนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมตรงนี้นะคะส่วนค่าธรรมเนียมคำสั่งซื้อของผู้ขายนะคะก็จะเป็นห้าบาทก็คือที่ต่ำกว่าห้าบาทเนี่ยจะต้องปัดขึ้นเป็นห้าบาทนะคะนี่คือรายได้รวมของผู้ขายก็จะเหลืออยู่ที่เจ็ดสิบบาทตรงนี้นะคะแปดสิบลบห้าบาทห้าบาทเนาะลบห้าบาทจากส่วนลดผู้ขายแล้วก็ลบห้าบาทจากค่าธรรมเนียมของ TikTok Shop นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างง่ายๆนะทุกคนที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราเองจะต้องมีการวางแผนนะเรื่องของสินค้าราคาต่างๆเรื่องการจัดโปรโมชั่นเพื่อเราจะสามารถมีกำไรที่จะ cover ในส่วนของค่าธรรมเนียมตรงนี้ด้วยนะคะหากใครที่งงก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรง description นะคะเพื่อทุกคนจะเข้าไปดู detail อย่างชัดเจนนะคะก่อนที่จะถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ทุกคนก็อย่าลืมวางแผนนะคะเรื่องของสินค้าต่างๆให้ชัดเจนเพื่อเราจะมีกำไรเหลือนั่นเองนะคะ